เคซีทีวี ยังคงเกาะติดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า รอบสอง
ใช่ค่ะ
นะฮะหรือระลอกใหม่นะครับคุณผู้ชมครับที่ก่อนหน้านั้น
อืม
ผู้ติดเชื้อสะสมของโคราชในรอบแรก
ค่ะ
สิบเก้า คน
ค่ะ
นะครับแล้วก็รอบสองนี้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอข่าว
ค่ะ
ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดในโคราชเนี่ยนะครับก็มีผู้ติดเชื้อหกคนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นั่นคือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะพอวันนี้วัน
อา วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์ เพิ่มมาอีกหนึ่งราย
ค่ะ
นะครับเป็นรายที่เจ็ดเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของข้อมูล ของโคราชของเราวันนี้ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานซึ่งวันนี้เนี่ยท่านมอบหมายให้ท่านรองศักดิ์สิทธิ์สกุลลิคเรศศรีมานั่งหัวโต๊ะนะฮะแถลงข่าวแล้วก็ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับโดยทางจังหวัดเนี่ยโดยคณะกรรมการโรคติดต่อนะฮะกำหนดการประชุม
ค่ะ อืม
นะครับ สัปดาห์ละสามวันด้วยกันก็คือจันทร์พุธศุกร์
ค่ะ
นะฮะจันทร์พุธศุกร์ซึ่ง ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะฮะมีผู้ติดเชื้อก็อาจจะมีการเชิญสื่อมวลชนมาแถลงข่าวด่วน
อา
อย่างเช่นวันนี้ประจวบเหมาะว่าตรงกับวันจันทร์พอดี
ค่ะ
นะฮะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาก็มีการประชุมปกติอยู่แล้ว สิบโมงเช้า
ค่ะ
แล้วก็สื่อมวลชนจริงๆก็ทราบก่อนหน้านั้นแล้วแหละนะฮะตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีการสอบถามกันในกลุ่มไลน์ของสื่อมวลชนบอกว่าเอ๊ะมีรายที่เจ็ดหรือไม่อย่างไรแล้วก็ตามสื่อออนไลน์ต่างๆก็มีการตั้งข้อสังเกตมีการโพสต์ข้อความ
อา อา ค่ะ อา อืม ค่ะ
นะฮะแต่เราในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนโคราชเนี่ยนะครับเราต้องรอการแถลงข่าว
ค่ะ
อย่างเป็นทางการของคณะกรรมการโรคติดต่อ
ใช่ค่ะ
นะฮะทำให้วันนี้ สิบโมงเช้าก็รู้ว่า
อืม
เรามีรายที่เจ็ด
ค่ะ
เพิ่มออกมาเพิ่มหนึ่งรายด้วยกันนะครับเป็นชายอายุห้าสิบห้าปี มีประวัติเดินทางไป รับอาหารทะเลนะเป็น มีอาชีพขับรถขนส่ง
อ๋อ
อาหารทะเล แล้วก็มีประวัติไปพื้นที่สมุทรสาคร แต่ภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตราด
ค่ะ
นะฮะมันเกี่ยวข้องกับโคราชอย่างไรเพราะว่า ไปรับอาหารทะเล
ค่ะ
ที่จังหวัดสมุทรสาคร เอามาส่งที่โคราชครับ
อืม
คุณชนิดาภา
อืม
เอามาส่งที่โคราชอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะเป็นไทม์ไลน์เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ เห็นถึง ไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายล่าสุดของโคราชรายที่เจ็ดครับคุณผู้ชมครับมีอาชีพขับรถรับส่งอาหารทะเลเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม
มีประวัติที่เข้าไปในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
ไปที่จังหวัดตราด ไปรับอาหารทะเลที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และก็ มาส่งอาหารทะเลที่ตลาดร่วมใจอำเภอเมืองนครราชสีมา
ค่ะ
ซึ่งตลาดร่วมใจเนี่ยหลายท่านวันนี้ตลอดทั้งวันนะฮะคุณชนิดาภาสอบถามกันเข้ามาว่า
ค่ะ โอ้โฮ กระหน่ำเลย
อยู่ตรงไหนฮะคุณชนิดาภา
ตลาดร่วมใจอยู่ที่ไหน บางคนบอกว่าอยู่ในค่าย
อืม
บางคนก็บอกว่าอยู่หนองไผ่ล้อมหรือเปล่าแต่จริง
ครับ
ๆ แล้วทางเพจของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโพสต์นะคะว่า ตลาดร่วมใจแห่งนี้อยู่ตรงข้ามกับตลาดประปาค่ะคุณผู้ชม
อ่าอยู่ตรงข้ามตลาดประปานะครับตลาดร่วมใจซึ่งตามไทม์ไลน์ที่คุณผู้ชมเห็นไปพร้อมๆกับเราเนี่ยนะฮะเขาระบุไว้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับทาง
ค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาที่ได้ไปสอบสวนโรคนะครับก็พบว่าผู้ป่วย
อืม
รายนี้นะฮะเดินทางกลับมาส่งอาหารทะเล ที่ตลาดร่วมใจอำเภอเมือง เวลาตีหนึ่งถึงตีสองเป็นประจำ
ค่ะ
ก็ต้องไปดูนะว่าช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสองเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่สิบโอ้เขาย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมเลยนะฮะจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ตรวจพบเชื้อเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ช่วงตีหนึ่งถึงตีสองเนี่ย ผู้ป่วยรายนี้ไปสัมผัส มีใครที่ไปสัมผัส
ค่ะ
ผู้ป่วยรายนี้บ้าง นะฮะส่วนไทม์ไลน์เรามาเริ่มต้นกันที่วันแรกนะฮะย้อนกลับไปที่มีการสอบสวนโรคเนี่ยก็คือวันที่สิบธันวาคมเนี่ยนะครับผู้ป่วยขับรถเดินทางคนเดียว
อา
ไปรับอาหารทะเลนี่ไงฮะ ที่ตลาดมหาชัย จังหวัดสมุทรสาครพูดง่ายๆคือตอนนี้ถ้าใครไปที่ จังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้ากลับมาที่โคราช ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อนะก็คือต้องถูกกักตัวสิบสี่วัน
อา ค่ะ
นะถ้ามาจากสมุทรสาคร
คือ อา คือเดี๋ยวนี้ถ้าจะเดินทางไปจังหวัดไหนต้องเช็กก่อนว่าจังหวัดนั้นเป็นพื้นที่สีแดงหรือเปล่า
ใช่พื้นที่สีแดง
ค่ะ
นะฮะก็คือมีจังหวัดเดียวตอนนี้ก็คือสมุทรสาคร
ค่ะ อา
พื้นที่สีส้ม
ค่ะ
ก็มีหลายจังหวัดรวมถึงกรุงเทพ่มหานครด้วย
ใช ค่ะ
นะครับแล้วก็ของเราพื้นที่สีเหลือง
อืม
นะฮะแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวก็ต้องอย่างที่คุณชนิดาภาเรียนคุณผู้ชมว่าจะไปจังหวัดอะไรต้องไปดูนะฮะว่าจังหวัดนั้นปลายทางเนี่ยเป็นพื้นที่สีอะไรแต่ขอความร่วมมือในช่วงนี้ว่าอย่าพยายามที่จะไป
อืม ค่ะ
ไปเอ่อจังหวัดที่สุ่มเสี่ยง
ใช่ค่ะ
จะดีกว่านะฮะอ่ะมาดูวันที่สิบเนี่ยผู้ป่วยไปที่มหาไปที่สมุทรสาคร
อา ค่ะ
นะครับขณะรอรับอาหารทะเลก็จะนอนพักกับเพื่อนร่วมงานในที่พักที่เถ้าแก่เช่าไว้ให้
อืม
แล้วก็จะเดินทางกลับโคราชครับนะฮะพอเดินมาถึงเดินทางมาถึงโคราชเนี่ยนะครับก็จะไปนอนพักที่เต็นท์ส่วนตัวบริเวณโรงจอดรถของตลาด
ค่ะ
ก็คือตลาดร่วมใจ
ค่ะ
นะฮะก็จะ
ทีนี้ วันที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ วันที่ สิบเอ็ด เขาก็เดินทางคนเดียวกลับบ้านที่จังหวัดตราด
อืม
บ้านแหลมกลัด อำเภอเมือง ไปอาศัยอยู่กับแฟนแล้วก็หลานค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ไป
ใช่กลับบ้านที่จังหวัดตราด
บ้านเกิด
สิบเอ็ดถึงสิบสี่
ที่จังหวัดตราด
นะคะ
ครับวันที่สิบสี่ ผู้ป่วยนะฮะซึ่งเป็นวันสุดท้ายของที่เขาไป จังหวัดตราดเนี่ย นะครับเขาก็ รับอาหารทะเลจากแพ ในพื้นที่จังหวัดตราด แล้วก็กลับมาส่งที่ร้านในตลาดร่วมใจ
อืม
ก็กลับมาที่โคราช
ค่ะ
ก็มีการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานในร้านแล้วก็เข้าไปนอนพักในเต็นท์ส่วนตัวนะครับ
อืม แล้วก็วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ผู้ป่วยรายที่
ครับ
เจ็ด รายนี้นะคะ ได้ขับรถเดินทางคนเดียวไปรับอาหารทะเลที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ไปนอนพักกับเพื่อนร่วมงานในสถานที่เดิม เป็นสถานที่ที่เถ้าแก่เช่าเอาไว้ให้
ครับ
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับนอนพักในเต็นท์ส่วนตัวที่เดิมเป็นประจำทุกวันค่ะ
ครับแสดงว่า ผู้ป่วยรายนี้ไป สมุทรสาครเนี่ยวันที่สิบ
ค่ะ
แล้วก็ไปอีกทีก็คือวันที่สิบหกถึงยี่สิบเอ็ดธันวาคมเลยนะ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่า ตลาดถูกปิดหรือยัง
ค่ะ
มีคนตั้งข้อสังเกตนะแต่จะมีอีกวันหนึ่งที่กลับไปรับอาหารทะเล ที่สมุทรสาครก็คือวันที่ยี่สิบห้า ก็มีคนตั้งข้อสังเกต
อืม
ในแฟนเพจ เคซีทีวี ตั้งแต่ช่วงเที่ยงว่าเอ๊ะ คุณชนิดาภาดูวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
ผู้ป่วยรายนี้กลับไปรับอาหารทะเลที่มหาชัย
อ่ะ
ยี่สิบห้าคือวัน วันศุกร์
อืม
เอ้า ไหนว่าปิด
ไหนว่าปิดตลาดไปแล้ว
หนึ่งไหนว่าปิดตลาดไปแล้ว
ค่ะ
สอง เป็นพื้นที่สีแดงไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ ทำไมยังไปรับมาได้อยู่
แล้วทำไมถึงเข้าไปรับอาหารทะเลที่สมุทรสาคร
อืม อืม
แล้วก็รับอาหารทะเลเสร็จ กลับมาที่โคราช
ค่ะ
นะฮะ คือไปวันที่ยี่สิบห้า นะครับแล้วกลับมาวันที่ยี่สิบหก
อืม
พีคสุดก็คือวันที่ยี่สิบหกก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
พอกลับมาจากสมุทรสาครโอเคละเราตั้งข้อสังเกตว่า จังหวัดสมุทรสาครเป็นพื้นที่สีแดง
อ่า
ตลาดปิดแล้วไม่ใช่หรือ
จริงๆ ถ้ามันเป็นพื้นที่สีแดงแล้วไม่น่าจะเข้าได้แล้วนะคะ
แต่เขาไปวันที่ยี่สิบห้าไง
นั่นน่ะสิคะ
แล้วเขาไปหลายวันนะฮะไปวันที่สิบแล้วก็ไปวันที่เท่าไหร่สิบหกถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยเห็นไหมฮะตามไทม์ไลน์แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าวันสุดท้ายก่อนที่จะมีการตรวจค้นหาเชิงรุกของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
อ่า อืม อืม
อันนี้คือต้องให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องหาคำตอบแล้วแหละว่าทำไมวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยปิดแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเป็นพื้นที่สีแดงทำไมเท่าแก่
อ่ะ อ่ะ ถึงยังให้เอาอาหารทะเลมาขายต่อได้
ถึง ไปเอา
เออ
ให้ลูกน้องไปเอาอาหารทะเลแล้วก็กลับมาขายที่โคราชได้
อาจจะเป็นเพราะว่าอาหารทะเลในช่วงนี้ราคาถูกหรือเปล่า แล้วเอามาขาย แล้วก็เหมือนกับว่ารับมาจากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
อ่า
อ่ะทีนี้พอวันที่ยี่สิบหกอ่ะคุณผู้ชมดูตามไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
พอวันที่ยี่สิบหกเนี่ย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาในฐานะที่เป็นเลขานุการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
ค่ะ
เขาได้ไปตรวจค้นหาเชิงรุกไม่ใช่เฉพาะ ตลาดร่วมใจ ไปหลายๆตลาดครับที่มีการขายอาหารทะเล
อืม
ตรวจทุกคนเลยฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้มีความเสี่ยง และก็ผู้ที่เดินทางในพื้นที่เสี่ยง นะฮะ ก็ตรวจ พอตรวจ ตรวจหาเชื้อ
ค่ะ
ผู้ป่วยรายนี้ไม่ได้ถูกกักตัวนะครับ
อืม
ดูไทม์ไลน์ดีๆนะฮะผู้ป่วยรายนี้ไม่ได้ถูกกักตัวพอตรวจหาเชื้อเชิงรุกเสร็จแล้วไปพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอด่านขุนทด
คือพอตรวจเสร็จแล้วผลยังไม่ออกเหรอคะ
ใช่ฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณชนิดาภาเรารายงานสถานการณ์ตั้งแต่ระบาดรอบแรก
อ๋อ ค่ะ
ถ้าใครที่ไปพื้นที่เสี่ยง
อืม
ใครที่ไปพื้นที่เสี่ยง
อืม
จะถูกกักตัวทันที
อา ใช่
ที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นของรัฐเนี่ยเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
state quarantine
อา
ถ้ามาจากต่างประเทศ
ค่ะ
เข้ามาประเทศไทยจะเรียกว่า state quarantine แต่ถ้ามาในจังหวัดเขาเรียกว่า local quarantine
ค่ะ
ซึ่ง รอบสอง ผมยังไม่ได้ยินเลยฮะว่ามี local quarantine หรือไม่
อืม
ทำให้เราได้เห็นไทม์ไลน์ว่าพอตรวจปุ๊บ วันที่ ยี่สิบหก ไปพักที่รีสอร์ทที่อำเภอด่านขุนทด
อืม
แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด ผลออกมาเป็น positive ก็คือเป็นเป็นบวกไงพบเชื้อในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าอ่ะเมื่อวานไปรีสอร์ทที่ด่านขุนทด
ค่ะ อา ทีนี้ด่านขุนทดก็ผวาเหมือนกันนะ
ผวาฮะ
อา
นะครับประเด็นสำคัญก็คือว่า ควรที่จะมี local quarantine ไหม
ค่ะ อา
สำหรับใคร นะฮะที่ไปในพื้นที่สีแดง
ค่ะ
หรือพื้นที่สีส้มใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
พื้นที่สีส้มที่จะต้องถูกกักตัวเนี่ย
อืม
ควรที่จะไปประสานกับโรงพยาบาลขอขอไปฮะโรงแรมปัญจดารา
อา
ซึ่งโรงแรมปัญจดาราเนี่ยแน่นอนแหละว่ารอบแรกทางคุณสมชัยฉัพพนสิริเนี่ยเจ้าของโรงแรมท่านก็ให้ความอนุเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
ให้ ปรับโรงแรมปัญจดาราเป็นโรงพยาบาลสนาม
อืม
หรือ ถ้าไม่ใช้โรงแรมปัญจดาราก็ โรงพยาบาลหลายๆแห่ง
ค่ะ
ให้เป็น local quarantine เลย
นั่นน่ะสิ
ดีกว่าที่จะพอตรวจปุ๊บ ไปนอนที่
ไปตั้งด่านขุนทดนู่นน่ะ
รีสอร์ทที่ด่านขุนทดตอนนี้พี่น้องประชาชนที่ด่านขุนทดก็หวาดผวาสิฮะ
อืม ค่ะ
นะครับพอตรวจหาเชื้อแล้วเนี่ยนะฮะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เข้าสู่ กระบวนการรักษา ที่โรงพยาบาลมหาราช
ค่ะ
นี่ก็คือไทม์ไลน์แล้วก็ เราก็ตั้งข้อสังเกตนะฮะว่า ระลอกใหม่หรือรอบสองเนี่ย นะครับหนึ่งละ พี่น้องประชาชน ควรที่จะตระหนักในเรื่องนี้
ค่ะ
กาดอย่าตก
อ่า
เพราะเราก็ไม่รู้อะฮะ เพราะดูว่าไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตรวจพบเชื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ดูเหมือนว่าเขาไม่มีอาการอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาไม่มีอาการเนี่ย
เขาก็ยังไปไปเรื่อยๆค่ะ
คือรอบแรก รอบแรกเนี่ย ผู้ป่วยทั้ง สิบเก้า รายเขามีอาการไง
อืม
เขามีอาการ
คือเริ่มมีไข้ไอเจ็บคอ
เริ่มมีไข้มีไอมีจาม มีอะไรก็สุดแล้วแต่รอบแรกที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามเนี่ย
อืม ค่ะ
เขามีอาการ แต่รอบสองนี้ไม่มีอาการฮะ ยาวมาจนถึงตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไม่มีอาการฮะ โชคดีที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยไปตรวจค้นหาเชื้อเชิงรุก
อืม นี่ถ้าไม่ไปตรวจเชิงรุกเนี่ยก็คงยังไม่เจอ ก็คงไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ
อืม
เห็นไหมฮะ เวลา เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ มันมีข้อมูลว่าประสบอุบัติเหตุด้วยนะ
เวลาสิบนาฬิกา
สิบนาฬิกาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผู้ป่วยอยู่ในพื้นที่อำเภอด่านขุนทด เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ประสานโรงพยาบาลด่านขุนทด รับผู้ป่วยแล้วก็ส่งต่อมายังมหาราช ส่วนเพื่อนที่ร่วมเดินทางเนี่ยนะฮะ ก็ตอนนี้เก็บสิ่งส่งตรวจแล้วก็รอผล
ใช่ค่ะ
ที่โรงพยาบาลด่านขุนทดแสดงว่าผมเป็นห่วงจริงๆเลยฮะ
อา อา
ตัวเลขมันจะขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ไม่ผมไม่แน่ใจนะ เพื่อนร่วมเดินทาง
ค่ะ
ที่ส่งตรวจ
อยู่ใกล้ชิดกันด้วย
ที่โรงพยาบาลด่านขุนทด
อืม
ตอนนี้รายที่เจ็ดอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชแล้ว ส่วนเพื่อนที่ร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ย ยังอยู่ที่โรงพยาบาลด่านขุนทดแล้วก็รอผล
ค่ะ
ไม่แน่วันพรุ่งนี้น่าจะมีการแถลงข่าวอย่างไรเราจะติดตามให้ทราบ ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือต้องการให้เห็นพื้นที่อำเภอที่มีผู้ป่วยอยู่ฮะคุณชนิดาภาครับ
อืม ค่ะ พื้นที่อำเภอที่มีผู้ป่วยก็คือพื้นที่สีแดงนะคะคุณผู้ชม รายที่หนึ่งค่ะ อยู่ที่อำเภอพิมาย อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เป็นพ่อค้าขายอาหารทะเล รายที่หนึ่งนี้พบเชื้อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะคะ ส่วนรายที่สองค่ะ เป็นพ่อค้า เป็น เอ่อ คนขายค้าขายอาหารทะเลเช่นเดียวกัน อยู่ที่อำเภอสีคิ้ว พบเชื้อ ยี่สิบสอง ธันวาคม
ครับ
รายที่สาม ที่อำเภอบัวใหญ่ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ราชการนะคะ พบเชื้อ ยี่สิบสอง ธันวาคม รายที่สี่ค่ะ เป็นพ่อค้าขายอาหารทะเลเหมือนกัน อยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ รายที่ห้า อยู่ที่
ครับ รายที่ห้าอยู่บัวใหญ่ครับใช่ฮะ
บัวใหญ่เหมือนกันอ่าอยู่ที่บัวใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นพนักงานราชการค่ะ
ครับ
รายที่หก อยู่ที่บัวใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่ามีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกันกับรายที่สาม
ครับ
ส่วนรายที่เจ็ด อยู่ที่อำเภอเมือง พบเชื้อล่าสุดวันนี้นะคะ
ครับ ซึ่งถ้าเราดูประวัติการเดินทางของทั้งเจ็ดรายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ รายบัวใหญ่ สามราย คุณชนิดาภา สามรายด้วยกันก็คือรายที่สาม
ค่ะ
รายที่ห้า และก็รายที่หกนั้น ไม่ใช่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายอาหารทะเลนะ
ค่ะ
แต่บังเอิญว่ารายที่สามเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อบต.
อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบัวใหญ่เนี่ย บ้านเกิดบ้านคุณพ่อคุณแม่บ้านย่าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
เขาก็เลยต้องกลับบ้านไปที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็มีประวัติไปที่ตลาดขายอาหารทะเล
อา อื ม
นะฮะแล้วก็กลับมาทำงานปกติที่อำเภอบัวใหญ่
ค่ะ
นะครับ ประกอบกับรายที่หกแล้วก็รายที่ห้าเนี่ยเป็น คล้ายๆกับเพื่อนร่วมงานในอบต.เดียวกัน
ค่ะ
ก็พลอยติดไปด้วย
อา
เนี่ยฮะ คือ เดินทางไปที่จังหวัดกลุ่มเสี่ยง
อืม
แต่ไม่ถูกกักตัว
ค่ะ
เห็นไหมฮะ ดังนั้นใครก็ตามที่ไปพื้นที่จังหวัดกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นสี โดยเฉพาะสีแดงอะสมุทรสาครเนี่ยนะฮะท่านกักตัวเองหรือไปที่
อา
local quarantine ดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะฮะไปที่โรงพยาบาลเพื่อกักตัว สิบสี่ วันนะครับนี่คือรายบัวใหญ่ที่มีผู้ติดเชื้อ
อืม
มากที่สุดก็คือ
สามราย
สามราย นะครับส่วนอีกสี่รายด้วยกันก็คือรายที่หนึ่งที่พิมาย
ค่ะ
รายที่สองที่สีคิ้ว รายที่สี่นะครับที่อำเภอเมืองแล้วก็รายล่าสุดเนี่ยที่อำเภอเมืองเนี่ย นะก็มีความเกี่ยวเนื่องกับการค้าขายอาหารทะเล
ค่ะ
นะครับก็มีการตรวจพบเชื้อโชคดีฮะที่ท่านผู้ว่าโดยทางรัฐบาลเนี่ยนะฮะโดยทางคณะกรรมการกลางเนี่ยฮะสบคใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขามีคำสั่งให้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อของทุกจังหวัดเลยมีการตรวจ นะฮะค้นหาเชิงรุก อย่างที่คุณชนิดาภาบอกว่า <laughs> ถ้าไม่มีการค้นหาเชิงรุกเนี่ย
อืม
รอให้มาตรวจเอง
อา คงไม่เจอแล้วก็คงแพร่เชื้อไปเรื่อยๆ
คงไม่เจอนะ
เหมือนที่คุณหมอบอกวันนี้ที่มีการแถลงของสบคบอกว่าไม่รู้ว่าตัวเลขหลังจากปีใหม่เนี่ยจะพุ่งเพิ่มเป็นหลักพันหลักหมื่นหรือเปล่า
นะครับ โห แล้วการเดินทาง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรามีข่าวนะ
ใช่ค่ะ
การเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงของวันหยุดยาวเนี่ยโอ้โหเดินทางกันแบบ
ค่ะ อืม
เยอะมาก
เยอะมาก
ดังนั้นอย่างที่คุณชนิดาภาเรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ไปจังหวัดภูมิลำเนาของตนเองปลายทาง
ค่ะ
ต้องไปดูว่าจังหวัดนั้น เขาอยู่พื้นที่อะไรและเขามีมาตรการอย่างไรผมขออนุญาตยกตัวอย่างฮะ
อืม ค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์ นะผมขอยกตัวอย่างบ้านผม
อา
จังหวัดบุรีรัมย์ไม่มีผู้ติดเชื้อก็เป็นพื้นที่สีเขียว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะแต่โคราชเป็นพื้นที่สีเหลืองมีผู้ติดเชื้อ
อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้าผมจะกลับบ้านในช่วงปีใหม่เนี่ย ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมันมีข้อกำหนดของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะ
ค่ะ
ผมไม่ต้องถูกกักตัว
อา
เพราะว่าอยู่ในพื้นที่สีเหลือง
อา
แต่ต้องรายงานหรือแจ้งอสมในพื้นที่ให้ทราบว่าผมจะเข้าพื้นที่นะ
ค่ะ อืม
นะฮะไม่ต้องถูกกักตัว
อืม
นะแต่ก็รอลุ้นว่าวันนี้
ค่ะ
ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย
ใช่
พื้นที่โคราชมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าถ้ามันเกินสิบคนเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ เป็นพื้นที่สีแดงทันที
ผมคงไม่ได้ไปที่บุรีรัมย์นะฮะเดี๋ยวก็ถูกกักตัว
ค่ะ เหลืออีกแค่สามคนก็จะเป็นพื้นที่สีแดงแล้ว
อีกสามคนนะฮะ ครับ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้ากาดอย่าตกครับในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยในเรื่องของการใช้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็อย่าไปในพื้นที่ที่แออัดในแหล่งชุมชนหรือพื้นที่เสี่ยงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ